ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เราทำความดี ที่สำคัญ หนูยังมีเพื่อน ที่คอยให้กำลังใจหนูอยู่ไม่ใช่เหรอจ๊ะ คนเก่ง ไม่เอานะไม่ร้องไห้นะลูกนะ จะไหวไหมเนี่ยหืม
ไหวสิจ๊ะแม่
หยุดร้องได้แล้ว
เอ่อแม่จ๋า แล้วพ่อจะไปทอดกฐินกับหนูได้ไหมจ๊ะ
พร้อมยังลูกอ่านะจัดแถวนะ
ไปเลยแจกเลยลูก
ทีละคนลูกทีละคนลูก
ไปเลยลูกคนละถุงถุงอ้าวใส่ไป
ขึ้นไปลูก
ไปเลยนะอ่ะเรียงคิวมาเลยนะลูกเรียงคิวมาเลย
อ้าวอ้าว
เอามามาเลยมา
แล้วเป็นอะไรลูก วันเนี้ยวันบุญใหญ่นะลูก ดูสิเนี่ยหน้าตาดูสู้ไม่ค่อยดีเลยนะเราอ่ะ
หนูอยากให้พ่อมาทอดกฐินกับหนูอ่ะ แต่สงสัยพ่อ อาการยังไม่ดีขึ้นแน่เลยจ้ะป้าตุ๊ก
โอ้ยน้องแพรวหนูไม่ต้องไปกุ้มอกกุ้มใจนะลูกนะต้องทำใจให้มันใสๆแล้วก็เตรียมส่งบุญใหญ่นี่ไปให้พ่อที่โรงพยาบาลสิลูก
อ่า
นะ
ใช่ลูก
ป้าตุ๊กจ๊ะถ้างั้นเราจะไปกันเลยหรือเปล่าจ๊ะ
อ้าวก็ไปเลยสิ ดีนะลูกทำอย่างนี้นะเอออ่ะแจกเข้าไปเราจะได้รีบเตรียมไป
จะไม่เอาผ้าไตรกฐินไปด้วยเหรอจ๊ะ
แจกอ่ะอ่ะพ่อ รับไป รับรับรับไปเลย
เร็ววิ่งไปหาพ่อ
พ่อ
สำหรับประธานกฐิน
เก่งมากลูก
เก่งลูก
จตุรงค์
ไปแล้ว
ไปแล้วครับไปขึ้น
คุณจตุรงค์ นี่อะไรกันเนี่ยเด็กไปกันเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วท่านผอท่านรับรู้หรือยังฮะ ถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
นี่ครับพี่นก หนังสือขออนุญาตทำกิจกรรมทอดกฐินนะครับผมเพิ่งแบมาจากผอเมื่อวานนี้เอง
แล้วตกลงผอ.แต่งตั้งใครให้เป็นคนรับผิดชอบล่ะ พี่บอกก่อนนะ ถ้ามีชื่อพี่อยู่ในนี้แล้วก็ <laughs> พี่ไปด้วยไม่ได้แน่ๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พี่ต้องสรุปคะแนนเด็กส่งให้กับส่วนกลางเขา
อืม ผมว่าผอ.ท่านคงทราบนะครับว่าพี่นกเนี่ยภาระเยอะ ไหนจะต้องนะครับติววิชาให้กับเด็กม สาม บางส่วนที่ต้องสอบเข้าม สี่ ด้วย แต่ว่า ผมฝากสอนศีลธรรมให้กับพวกเขาหน่อยแล้วกันนะครับ เราจะได้เด็กนักเรียนที่ทั้งเก่งและก็ดี ส่งไปโรงเรียนอื่นยังไงล่ะครับ
แล้วตกลงเธอยังไม่ได้ตอบฉันเลย ว่าใครจะเป็นคนดูแลเด็กพวกนี้
ท่านผอ.มอบหมายให้ผมคุณครูสุภาพ รวมทั้งนะครับได้เชิญกรรมการของหมู่บ้านนั่นก็คือลุงนิ่มและก็ป้าตุ๊ก ให้ไปช่วยกันดูแลเด็กนะครับ
อ๋อ ไปกันหมด อย่างเงี้ยนักเรียนก็ไม่ต้องเรียนไม่ต้องเรียนหนังสือกันแล้วสิเนี่ย
เอาเถอะครับพี่นก การทำบุญทอดกฐินเนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียว และอีกอย่างนะครับพี่นก เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เด็กๆจะไปเอาบุญใหญ่กัน ผมว่านี่แหละครับ ประสบการณ์ตรงที่ไม่สามารถหาได้จากในห้องเรียน พี่นกครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย เด็กๆต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะมากมาย ผมอายุป่านนี้แล้ว ผมยังไม่เคยคิดทำอะไรใหญ่ให้พวกเขาเลยนะครับ และวันนี้เนี่ย คือผลของความเพียรพยายามของพวกเขา มันใกล้จะสำเร็จแล้วครับพี่นก เราเป็นครู ผมว่าเราต้องมีใจที่ใหญ่ไม่แพ้เด็กนะครับ พี่นก เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกับเด็กกันนะครับ
คุณครูคะพวกหนูอ่ะตั้งใจให้คุณครูอ่ะมาเป็นประธานกฐินร่วมกันนะคะ